สวัสดีครับ อยู่กับผมอาร์ตนะ กับช่อง REAL SEAL นะครับ เหมือนเดิม ก็วันนี้จะเป็นวันแรกที่จะเอารถขับไป ต่างจังหวัด แล้วก็ระยะทางไกลประมาณหนึ่งนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ผมเนี่ยเวลาจะไปไหนบางทีชอบดูแผนที่ก่อนว่าจะ ใช้ระยะทางประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เวลาในการขับประมาณเท่าไหร่ อันเนี้ยเป็นรถไฟฟ้าก็แผนเหมือนกัน แล้วก็ เหมือนกับที่หลายๆคนบอกคือเนื่องจากรถไฟฟ้าเนี่ยเราอาจจะต้องแผนให้มากกว่ารถน้ำมันนิดนึง เพราะว่ามันมีเรื่องของการ ชาร์จไฟมาเกี่ยวเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยผมดูแล้ววันนี้ที่ผมจะไปเนี่ยพอดีผมจะไป ไหว้อากับป้าผมนะครับ ที่ฉะเชิงเทรา ก็เลย plan ว่าจะไปแล้วก็ดูตามทางว่ามีตรงไหนที่แวะได้บ้างครับ ก็อันดับแรกเนี่ยผมก็ดูที่ Google Map ก่อนเลยเนาะ ก็ที่ผมชอบไปนะครับก็คือวัดหลวงพ่อโสธรหรือว่าถ้าเรียกชื่อทางการก็คือวัดโสธร วรารามวรวิหารเนาะ ก็จริงๆเนี่ยผมไปไหว้บ่อยคือหลังๆเนี่ยผมไปน่าจะปีนึงประมาณครั้งสองครั้งเลยแหละนะครับ แล้วก็ ถัดมาเนี่ยก็คือระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมี วัดแจ้งกับตลาดน้ำบางคล้าวัดแจ้งกับตลาดน้ำบางคล้านี่อยู่ติดกันเนาะนะครับ ที่สามารถแวะได้เนาะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยจะเป็นวัดชลวารีนะครับ ก็อันนี้เป็น plan ของผมคร่าวๆ ถ้าเกิดดูจากระยะทางทั้งหมดเนี่ยผมก็ plan ไว้เนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ 288 กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือระยะทางโดยรวมทั้งขาไปขากลับเลย แต่ว่า จะมีข้อต้องระวังนิดนึงในถนนเส้นที่ผมวิ่งไปวัดชลวารีหรือว่า บางคล้าเนี่ยนะครับ คือผมจะต้องวิ่งส่วนใหญ่จะวิ่งผ่านเส้นเรียกว่าอะไรอะ304 แล้วเส้นนั้นมันจะทำถนนกันบ่อย บางทีมันอาจจะต้องแบบขับเลี่ยงขับอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องเผื่อระยะทางเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็เผื่อระยะเวลาด้วยเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เมื่อเรารู้ระยะทางแล้วเนี่ยเราก็มาดูรถของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เป็นคืนวันศุกร์เนาะ ผมก็ใช้รถมาทางอาทิตย์แล้ว แล้วก็ไม่ได้ชาร์จทางอาทิตย์เลยนะครับ มาก็ยังไงก็กะว่าชาร์จให้เต็ม 100% ก่อนที่จะออกเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมก็เปิดแอปตัว BYD เลยเนาะ แล้วก็มาดูกันว่าโอเค ไฟที่เราชาร์จเนี่ย ตอนนี้ สี่ทุ่ม28 นะครับ ผมเริ่มชาร์จเนี่ยไฟเข้าที่ 6.3 กิโลวัตต์ plan ที่จะชาร์จเต็ม100เนี่ยคือมันบอกว่า 8 ชั่วโมง 22 นาที ถ้าตีรวมๆเนี่ยก็ plan ว่าจะชาร์จเสร็จ 100% เนี่ยประมาณ 6:50 นะครับ เมื่อกี้เราทิ้งเวลาไปแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็มาดูเนี่ยตอนนี้คือประมาณ 4:48 ละ
กลับมาดูที่หน้ารถนิดนึงเห็นไหม มันจะบอกอยู่ว่าตอนนี้คือ 46% คุณจะใช้เวลาชาร์จประมาณ 7 ชั่วโมง 21 นาทีเมื่อกี้นะครับ
จากหน้าจอของรถเนี่ยแล้วก็หน้าจอของแอปเนี่ยเมื่อกี้ ผมทิ้งเวลาไปแป๊บหนึ่งนะครับถึงบันทึกรูปนี้เนาะ ก็จริงๆเนี่ย แอปกับหน้าจอรถเนี่ยเวลาจะตรงกันนะครับว่าเหลืออีกกี่ชั่วโมงกี่นาทีถึงแบตจะเต็มนะครับอันนี้ตอนนี้ สี่ทุ่มสี่สิบแปด แล้วก็ตัวแอปเนี่ยบอกว่า โอเคฉันจะชาร์จอีก7ชั่วโมง13นาทีซึ่งเวลามันเปลี่ยนไปเพราะว่าถ้าสังเกตดูดีๆกระแสไฟเข้าเพิ่มขึ้นเป็น 6.5 กิโลวัตต์นะครับอันนี้ wall charge ไฟจะอยู่ประมาณ 6.3 ถึง 6.7 เนาะโดยประมาณอาจจะมี บางช่วงเวลาที่ขึ้นลงนิดหน่อยเป็นช่วงที่เหมือนกับเพื่อนบ้านเขาใช้ไฟมากไฟน้อยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าไฟเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละจะนิ่งนิ่งสักพักใหญ่ๆเลยแต่วิ่งอยู่ประมาณนี้นิดหน่อยๆนะครับอันนี้ถ้ารวมเวลาประมาณ7ชั่วโมง13นาทีเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้จะชาร์จเสร็จตอนสักช่วงประมาณ 6โมง1นาทีนะครับ6โมงเช้า1นาทีแล้วก็ พอตอนเช้าจริงๆเนี่ย ก็มาดูกันตอน ตี 5:47 นะครับ มันก็ขึ้นว่า ประมาณ10นาทีจะชาร์จเสร็จจริงๆไม่ถึงนะจริงๆจังหวะเนี้ย ช่วงที่มันจะชาร์จเสร็จเนี่ยมันอาจจะเร็วกว่าที่บอกเนี่ยประมาณ5นาทีเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนเช้าเนี่ยผมบันทึกเวลาไม่ทันเนาะจริงๆจากภาพนี้นะครับก็คือ ตี 5:47 บวกไป10นาทีจริงๆบวกไม่ถึงบวกประมาณ5นาทีนะครับเบ็ดเสร็จแล้วผมอะไฟเต็มตอนประมาณสักก่อน6โมงประมาณ ตี 5:50 52อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือไวกว่าที่คำนวณนิดหน่อยเนาะแต่ถ้ามาดูกระแสไฟใช่เลยเพราะว่ามันกระแสไฟมันเข้าที่ 6.7 กิโลวัตต์มันก็เลยเหมือนกับไฟก็เต็มเร็วขึ้นอีกนิดนึง อันเนี้ยแบตก็พร้อม 100% ที่จะไปแล้ว ก็พอเราออกเดินทางเนาะอันดับแรกจริงๆอ่ะผมแวะรับเพื่อนก่อนเพื่อนแฟนชื่อกุ้งนะครับก็คือแวะรับก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างทางที่กำลังจะขับไปเนี่ยก็นึกได้ว่า ลืมไปว่าเราต้องแวะตลาดไทเพื่อซื้อของด้วยก็จุดหมายแรกเนี่ยก็เลยมีระยะทางเพิ่มขึ้นจากที่เราคำนวณนิดหน่อยเพราะว่าผมลืมไปว่าผมต้องแวะตลาดไทด้วยเนาะก็มีแวะตลาดไทกันก่อนก็ไปโซนผลไม้ต่างประเทศนะครับก็ซื้อไปสวัสดีปีใหม่ป้ากับอาผมก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นตลาดไท หลังจากเราซื้อของเสร็จนะครับก็เลยแวะทานข้าวกันเพราะว่าออกจากบ้านเนี่ยประมาณ 7 โมงกว่าๆเช้ามากแล้วก็ยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยนะครับทั้งผมแต่แล้วก็กุ้งเนาะก็อันนี้เป็นปั๊มระหว่างทางก็จะบอกว่า เป็นปั๊มแรกเลยที่แวะหลังจากไม่ได้เข้าปั๊มน้ำมันมาน่าจะประมาณเป็นเดือนแล้วหลังจากเริ่มใช้รถ EV เนาะก็แวะเข้าไปทานข้าวกันนิดนึงนะครับแล้วก็ขับต่อ ก็จุดหมายแรกนะครับของเราก็คือวัดหลวงพ่อโสธร
ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเอง โดยเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารนะครับ แล้วก็ที่ผมมาบ่อยๆเนี่ยจริงๆผมก็เป็นสายมูเนาะ ก็คือวัดนี้ก็คือเด่นเรื่องขอพร การงาน การเงิน โชคลาภนั่นเอง
อันนี้ก็เป็นวงเวียนผมเรียกไม่ถูกอันนี้วงเวียนใกล้ๆวัดละเราจะเห็นยอด วัดจากตรงมุมนี้เลยนะครับก็ขับไป ปื๊ดแล้วก็อันนี้ผมแนะนำเนาะถ้าใครขับ ผ่านเนี่ยนะครับผมไม่แนะนำให้จอดตรงพวกแบบ ร้านที่มีคนโบกนะอันนี้ส่วนตัวนะคือรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า เขาจะ ยัดเยียดให้เราซื้อของเขาซึ่งของเขาราคาไม่ถูกนะครับหรือถ้าเราไม่ซื้อของเขาอ่ะเขาก็จะแบบหงุดหงิดใส่เราแล้วก็แบบว่าต้อง ให้ค่าจอดรถเขาต่างหากเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เขาซึ่งไม่ใช่พื้นที่ของวัด มันจะมีจุดหนึ่งนะครับสมมุติเราขับมาเนี่ยปุ๊บฝั่งตรงข้ามกับวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ย จะมีโรงพยาบาลอยู่ซึ่งเป็นพื้นที่ของวัดนะครับจะสามารถเข้าไปจอดได้ ฟรีเนาะ อันเนี้ยยังไงถ้าใครไปเนี่ยถ้าตามภาพที่เห็นเลยอันนี้เป็นกล้องหน้ารถนะครับเนี่ยจะมีคนโบกปุ๊บปุ๊บปุ๊บมามาจอดเลยมาจอดเลยอะไรเงี้ยจะเสียตังค่าจอดค่อนข้างเยอะแล้วก็ ต่อให้เราเสียตังค่อนข้างจอดอ่ะเขาจะพยายามยัดเยียดให้เราซื้อของเขาซึ่งผมไม่ค่อยชอบเนาะไม่ค่อยชอบจริงๆเสียค่าจอดอย่างเดียวแล้วจบไปก็คือจบไม่ใช่ว่า เสียนั่นเสียนี่แล้วต้องมาซื้อของเขาอีกอะไรเงี้ยแล้วของเขาราคาไม่ถูกถ้าจะไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ เรียกว่าอะไรดีซื้อของจากข้างนอกเตรียมไปก็ได้นะครับหรือไปจอดในวัดแล้วซื้อดอกไม้จากในวัดดีกว่าเพราะว่ามันเป็นของวัดเนาะไม่ใช่ของคนที่มาเช่าที่แล้วก็ขายทั่วไป เนี่ยมุมเนี้ยถ้าขับมาเนาะจะเป็นเลี้ยวขวานะครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่มีคนเดินข้ามถนนเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ ด้านขวาเนี่ยจะมองไปจะมีป้ายเขียนว่าที่จอดรถของทางวัด นะครับแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันอันเนี้ยวันนี้มีพี่ตำรวจโบกให้ด้วยเนี่ยก็คือเขาจะเขียนเลยว่าทางเข้านะครับทางเข้า แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ ก็จังหวะอาจจะจอแจนิดนึงตรงเนี้ยเนี่ยเขาจะเขียนเลยอาคารจอดรถวัดโสธรนะครับ แล้วก็อันเนี้ย ขับเข้าไปเลยนะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยตรงนี้จะจอดไม่ได้แต่ว่าถ้าวันธรรมดารู้สึกด้านขวาเนี่ยจะจอดได้อย่าไปจอดนะเพราะมันจะเป็นแม่ค้าโบกอันนี้บอกเลยเราจะวุ่นวายมาก ดอกไม้ดอกเดียว100อะไรเงี้ยวุ่นวายมากให้ขับตรงไปนะครับขับตรงไปแล้วเพื่อนๆมองด้านหน้าเลยเห็นไหมที่เป็นคล้ายๆตึกอยู่ให้ไปจอดในตึกนะแต่ระวังฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีคนโบกเห็นไหมเห็นอย่างนี้ไหม อย่าไปจอดนะ อันเนี้ยคือเป็นคนโบกทั่วไปแล้วที่จอดก็คือไม่ดีให้มาจอดในวัดนะครับเนี่ยอาคารจอดรถเวลาเปิดปิด ตรงเนี้ยเวลาเราเข้าไปเนี่ยไม่เสียตังค์นะครับแต่ว่าเวลาออกมาแล้วแต่เราบริจาคในตู้เหลืองๆเมื่อกี้เราบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้ผมแนะนำให้จอดในนี้นะที่จอดรถโอเคมีห้องน้ำด้วยนะครับ
พอเรามาถึงเนาะก็แวะสักการะนะครับหลวงพ่อแล้วก็ถ่ายรูปกันนิดหน่อยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ CMC นั่นเองนะครับมาลุ้นกันนิดนึงว่าดวงของปีนี้จะเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ ก็หลังจาก CMC เสร็จนะครับก็เดินออกมาข้างนอกก็คนเยอะเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ทำบุญตรงจุดนู้นจุดนี้แล้วก็แวะถ่ายรูปเพิ่มอีกนิดหน่อยเนาะแล้วเราก็ไปกันต่อเลย ก็ไปตาม Google Map จุดต่อไปก็คือวัดแจ้งนะครับหรือจุดเดียวกับตลาดน้ำบางคล้าเนาะแต่ว่าพอดว่าวัดแจ้งจังหวัดฉะเชิงเทราเลยก็ได้นะครับก็มีที่จอดรถตรงวัดเลยเพื่อสักการะท้าวเวสสุวรรณตรงวัดแจ้งด้วยนะครับ ก็พอไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสร็จนะครับเดินมาข้างๆได้เลยมีทางเดินไปตรง ตลาดน้ำอยู่มันจะเป็นแพนะครับติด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 กันเลยเนาะก็จะมีพวกของให้ซื้อมีผลไม้มีผักนะครับที่เป็นแบบของท้องถิ่นเนาะแล้วก็มี
ไข่ตึกไข่ตึก
พวกของชำร่วยนิดหน่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีของกินด้วยเราสามารถเลือก
ชื่อมะม่วง
เดินแล้วก็เลือกทานได้เลยนะครับ
แต่เส้นหมี่ใช่ไหม
โอเคหลังจากเสร็จจากตลาดน้ำเนาะเราก็มุ่งตรงไปที่บ้านป้ากับบ้านอาผมเนาะเพื่อไปสวัสดีปีใหม่นะครับก็จะอยู่ตรงวัดชลวารี ของบางคล้าเนาะแล้วก็ผมแวะเข้าไปที่วัดด้วยเพื่อไหว้พ่อผมที่เสียไปแล้วนะครับแล้วก็ ถวายน้ำให้กับทางหลวงพ่อด้วยนะครับก็อันเนี้ยเป็นจุดหมายปลายทางและของวันนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ขับรถกลับอยุธยากันเลยนะครับ ก็ รวมๆวันนี้ฟีลลิ่งของการขับรถ ถ้าเทียบกับรถที่ผมขับคันก่อนเนี่ย ก็คือเป็น Civic แล้วก็ Camry เนาะ ผมว่า byd Seal ตัวที่ผมขับเป็นพรีเมียมนะครับ 1 อัตราเร่งดีกว่าทั้งในจังหวะทางชันขึ้นเนิน จังหวะเร่งแซง อันนี้ผมว่าดีกว่านะครับ แล้วก็ฟีลลิ่งเวลาขับณความเร็วต่ำหรือความเร็วสูงจริงๆพอขับทางไกลเนี่ย นั่งสบายกว่านะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันยวบหรือมันนิ่มเหมือนที่มีคนบอกเนาะอันนั้นเขาอาจจะขับที่ความเร็วสูงมากๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าความรู้สึกผมเนี่ยคือผมว่าปกติแล้วก็รู้สึกสบายกว่าด้วยซ้ำนะครับเป็นครั้งแรกของผมกับแต่เลยที่นั่งรถไกลๆนะครับด้วย byd Seal เนี่ยก็แต่ก็บอกว่านุ่มกว่าแล้วก็เล่นมือถือได้นานกว่าไม่ปวดหัวคือถ้าเป็นคันเก่าเนี่ยเล่นมือถือได้ประมาณแป๊บเดียวแต่เขาจะปวดหัวแล้วแต่คันนี้แต่เขาบอกว่าเล่นได้ไม่ปวดหัว ก็อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะ แล้วก็จังหวะเจอคอสะพานอะไรเงี้ยก็ปกตินะครับเราก็ต้องระวังอยู่แล้วทั้งที่เป็นรถคันนี้หรือรถคันเก่าเนาะเราก็ต้องมีจังหวะเบรกจังหวะอะไรเงี้ยก็รวมๆเนี่ยโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องพลังงานที่ใช้ไปนะครับว่ายังไงบ้าง ก็ออกจากบ้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับแล้วก็มาถึงบ้านเนี่ยประมาณ 4 โมงเย็นนิดๆระยะทางที่ขับไปทั้งหมดเนี่ย ก็ถ้าดูจากไมล์หน้ารถเลยเนี่ยก็คือ320กิโลเนาะพลังงานที่หายไปเนี่ยก็คือ 49% นะครับถ้าคำนวณไปเสร็จจริงๆเนี่ย ก็คือ 100% เนี่ยตามที่เขาบอกเลยจะวิ่งได้ประมาณ600กว่าโลซึ่งอันนี้วันนี้ผมขับโดยใช้ความเร็วด้วยนะเพราะว่าขับไปต่างจังหวัด นะครับก็ ส่วนใหญ่ความเร็วที่ใช้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ90ถึง110นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว แผนภูมิเลยนะครับว่าใช้กำลังไฟไปโดยเฉลี่ย อยู่ที่ 15.2 กิโลวัตต์อาวนะครับแต่ว่าอันนี้ในหน้าจอนี้มันจะจับได้แค่50กิโลสุดท้ายเนาะ หรือถ้าคำนวณเป็นเงินเนี่ยก็คือตอนนี้ผมติดหม้อ TOU ด้วยเนาะ อันนี้เป็นอัตราค่าไฟของหม้อ TOU นะครับ ก็อันนี้ผมเอามาจากเว็บการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยจริงๆถ้าใช้ไฟน้อยเนี่ยก็คือ1ถึง150หน่วยแรกเนี่ยค่าไฟมันจะถูกนะครับแต่ว่าผมขอประมาณราคาที่สูงที่สุดเลยเพราะว่าผมคิดว่าถ้าผมใช้จริงเนี่ยเดือนนึงเนี่ยผมใช้เกิน400เนาะแล้วก็อัตราไฟที่สูงที่สุดเนี่ยค่าไฟเนี่ยที่สูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 4.42 บาทนะครับทีนี้ถ้าผมมาคิดเนี่ยวันนี้ก็คือผมขับไปพลังงานที่ใช้เนี่ยประมาณ 49% อันนี้โดยประมาณนะครับ อยู่ที่พลังงานก็คืออยู่ที่ 40.5 กิโลวัตต์ ทีนี้เรามาดูที่หม้อ TOU กันบ้างนะครับ ที่หม้อ TOU เนี่ยผมไปดูมิเตอร์เนี่ยมิเตอร์มันเพิ่มมาประมาณ 45 กิโลวัตต์เนาะมันก็จะต่างกับพลังงานที่โชว์บนหน้าจอของตัวรถ BYD นะครับก็คือพลังงานที่มันใช้จากหม้อ TOU เลยเนาะเหมือนค่าไฟที่เราต้องจ่ายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณ 10% นั่นหมายความว่า loss ตอนที่เราชาร์จไฟเนี่ยไฟจ่ายมา 45 กิโลวัตต์นะครับ มาถึงตู้ ABB มาถึงรถเราเนี่ย เหลือไฟที่ 40.5 กิโลวัตต์ก็คือ loss เนี่ยหายไปประมาณ 10% เนาะอันนี้ก็คือเป็น loss ตามสายไฟระยะทางขึ้นอยู่กับความร้อนเวลาชาร์จแล้วก็ระยะทางสายไฟที่เราเดินด้วยนะครับอย่างไรก็ดีเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคำนวณจาก 45 กิโลวัตต์กับค่าไฟที่สูงที่สุดของหม้อ TOU นะตอน off peak คือ 4.42 บาทนะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยระยะทาง 320 กิโลเมตรเนี่ยจะมีค่าไฟเนี่ยประมาณ 198.9 บาทเนาะหรือว่าค่าไฟตกอยู่ที่ประมาณ 0.62 บาทต่อกิโลเมตรเอง ค่าไฟอันเนี้ยน่ารักมากเลยผมว่า <laughs> เนาะสำหรับใครชอบใช้รถเยอะๆเนี่ยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเหมาะกับ เพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ก็จริงๆวันนี้จบวันแล้วเนี่ยผมวิ่งไป320กลางคืนเนี่ยผมก็ขับรถไปกินข้าวต่ออีกประมาณ80กิโลเนาะคือแบตเหลือๆ <laughs> คือมันแบบมันยังวิ่งได้อะแล้วเราแบบเราก็ยังไปไหนมาไหนได้อยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ตัวนี้เป็น byd_seal Premium เนาะระยะทางเนี่ยผมว่าโอเคดีเลยแหละเหมาะสำหรับคนขับรถเยอะๆแล้วก็กลางคืนมาชาร์จที่บ้านทีเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าระหว่างทางจำเป็นต้องชาร์จก็อาจจะแวะพวก charger station ได้ นะครับแต่ว่าผมไม่ได้แวะเนาะเพราะว่าผมอะ plan แล้วว่าวันนี้ยังไงผมวิ่งกลับบ้านก็กลับมาใช้ wall charge ที่บ้าน เนาะแล้วก็เสียบไปก็กลางคืนก็มีเวลาตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 9 โมงเช้าวันหนึ่งก็ยังไงก็ได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยว คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับ คำนวณการเดินทางว่าก่อนออกเดินทางเนี่ยต้องคำนวณก่อนเนาะแล้วก็วิ่งไปเบ็ดเสร็จเนี่ยค่าไฟอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับยังไงสวัสดีครับ